ภารกิจบ่สำเร็จค่ะพี่น้อง ภารกิจบ่สำเร็จนะคะ บ่สำเร็จแล้ว ภารกิจบ่สำเร็จนะคะพี่น้องมื้อนี้ฝนตกห้ามแล้วนะคะ ตกห้าม สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ของจูนชาแนลนะคะสวัสดีพี่น้องปองป่ายสุภูสุพล โอ้ยตอนนี้โอ้ยสั่นในเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เรากำลัง ขนอุปกรณ์อยู่ข้างหลังอยู่กับนนท์นะคะช่างนนท์เด้ออุปกรณ์อยู่ข้างหลังคุณพี่น้องไม่ได้ถ่ายให้เบิงเดี๋ยวตอนลงรถจะสีถ่ายให้เบิงนะคะแล้วก็คุณพี่ซีรีส์นะคะเป็นคนขับรถนะพี่น้องก็คือบอกว่ามันจะแพนกล้องไป เพราะว่า กลัว กลัวแบบว่า นะ นะแม่เนาะ
เออ อยากเห็นหัวลาน
เออ หนึ่งย่านเห็นหัวลานสองย่านมีคนมาดราม่า นะคะ you know <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไปตึงสะดุ้งกันค่ะพี่น้อง สองมือแล้วได้พี่น้อง
ลงไปเลยแม่นี่ขังนะ
สองวันแล้วนะ สองวันแล้วนะที่เราลงน้ำลงป่าเนี่ย นะคะหมู่บ้านหมู่บ้านกับพาคุณพีซีรีไปตึกมันนี่เป็นวันของมาดามจูนนะคะพี่น้อง เป็นวันของมาดามจูนเอง เดี๋ยวฮอดแล้วสิกลางสะดุ้งให้เบิงอุปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะว่าสิได้หรือบ่ได้ เชือดอยากหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านพาพี่คุณพี่ซีรีไป ไปตึกก็ได้ก็ได้หมกหนึ่งเนาะแม่เนาะ ได้หมกหนึ่งแต่มื้อนี้มาดามจูนคอตึกจ้ากับน้องนนท์ค่ะ นะคะ กับน้องนนท์มีคนถามหาน้องนนท์เยอะมากในคลิป อืมก็ไม่เห็นน้องคลิปน้ำกันแน่นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่จะถ่ายให้นะคะ
โอ้ย ถอดหมวกกันนะพี่น้อง ถอดหมวกกัน หมู่บ้านฝนตกแต่มื้อนี้ฝนบ่ตกนะคะ แต่ก็สีเหิมเหิมมาอยู่ฮอดนาฮอดนาน้ำไหลแม่ปลากะสิมากะสิได้ไปหาตรงหาตึกจักสิได้บ่ได้นะคะพี่น้องคิดว่า มื้อแรงสิมื้อแรงมื้อวานหมกแล้วมื้อแรงสิเฮ็ดหยังแล้ว ได้หลายก็สิเอาไปเฮ็ดปลาแดกนะคะพี่น้อง <laughs> บอกไว้ก่อนได้หลายก็สิเอาไปเฮ็ดปลาแดก
เอาไปสู่ทีมงานอัน
อืมไปสู่ทีมงานทีมงานคอสตูมนะคะ ทีมงานคอสตูมแล้วก็
หา บ่มีอันบ่มีมาไล่ออนไลน์ก็เลยเดี๋ยวไปหาอัน หายาก่อหายาหากินพี่น้อ
หากินนะ
ง
ตามวิธี
พากันหาวิถีชีวิตโลด
วิถีวิถีชีวิตบางเทื่อถ้าได้หลายนะคะก็จะเอาไปฝากยายทวดด้วยนะคะพี่น้องยายทวดเพราะมา
เออ
เอา แม่บ่เอาดอกเงินนั่นซื้อแต่แนวอย่างแนวกินไม่ให้แม่โลดเพิ่นมา มึงสิน่ะนะ เนาะยาย ปลาคงปลาขาวผู้เฒ่าเพิ่นก็อยากเนาะ เออเทียได้เด้พี่น้องเทียได้บ่รับปาก บรรยากาศดีเวอร์วันนี้บรรยากาศดีเวอร์ นะคะเดี๋ยวเขาเจอกันนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวคอนขับรถอีกไม่เกินประมาณสิบนาทีนะคะพี่น้องเดี๋ยวก็ฮอดแล้ว เดี๋ยวก็ฮอดแล้วนะคะ ขออนุญาตเอาแมสลงนะคะแต่ทุกคน มีหมดแล้วค่ะแมสแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์พกหมดนะคะเออ ขาดวงขาดเบลกับขาดเบอร์ราคาพี่น้อง ว่าอยากให้เป็นประเด็นคือเก่าในคลิปเก่า นะคะสิบยกมาเบาสิ่งใดที่บดีก็ผ่านไปจ้ะ สิ่งใด สิ่งใดอ่ตีเพื่อก่อขอบคุณมากค่ะคำนี้ใช้ได้จริงๆนะคะโอเคนะพี่น้องเดี๋ยวเขาเจอกันอยู่ที่นะคะมองตึกสะดุ้งนะคะมือที่สองของทีมงานเฮานะคะเอาไปสู่ทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะคะว่าเฮาสิได้บอนะคะมื้อนี้เจอกันที่ตึกสะดุ้งเด้อพี่น้องไปแล้วจ้า ล่าสุดถึงแล้วค่ะพี่น้อง น้องนนท์กำลังเสียน
กลาง
กลางสะดุ้งอู้ยเบิ่งที่ล่ะบรรยากาศดีมาก นะคะ มีเรือน้ำนะคะพี่น้อง เรือ เบิ่ง ใส่เสื้อตัวใหม่ไหมล่ะ อ๋อต่ออยู่เดียว ไม่ไม่ถ่ายแล้ว กลางสะดุ้งพี่น้องวิธีการกลาง ของช่างนนท์ มือวาดกับกลางมือนี้กับกลาง กลางป่า ป้า ป้าเอียงนะ รอยกสะดุ้งนะคะโอเคพี่น้องเดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวตอน ตอนยกแล้วมาลุ้นกัน มาลุ้นกันนะคะว่าสิได้หรือบ่ได้จ้า ตึกสะดุ้งนะครับพี่น้อง บรรยากาศนะคะ
เจ้าใส่หม้องเลย
อืม
บ่พอมอง
ลุ้นกันนะคะพี่น้อง บรรยากาศยามแลง ได้มาแล้วหนึ่งตัว พี่ หนึ่งตัว นะคะ ผู้ถาตักกระถาตัก ยกลุ้นลุ้น ทั่ว ทั่ว เบิ่งที่ไรพี่น้อง มองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มานะคะแล้วก็มองมาดามอูนมา
หนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสอง
เปียกแล้วครับพี่น้อง ยกลูกยก รุ่นรุ่นรุ่นกัน
คือติดแต่ตัวเดียว
ได้ตัวเดียวพี่น้องเอ้ย ต่อไปนี่นี่ บอกไปก่อนเลยซื้อเอา ซื้อเอานะครับพี่น้อง บาทที่สาม บรรยากาศ
ก็ได้
จักหีบก็ได้ดอกขอในเด้อ คือล่มแท้ ล่มแห้ง นี่นะคะ มาตึกสะดุ้งก่อน ตัวที่สอง เอา ไปอย่างนั้น ตัวที่สองค่ะ ตัวที่สองนะคะ เอาแม่หยิบมา คุณซีรีนั่งค่ะ
นั่งไลฟ์สดพี่น้อง
ตัวที่สอง
นั่ง ไลฟ์สดให้พี่น้องทางบ้านได้เบิ่งนำ
กล่องคือเบี้ยว
สองตัวค่ะ วิ ทีมงานหากิน หากินมานบ่นี่ คิดว่า ทีมงานหากินมานบ่เอา ยกยกยก รอบนี้พลาด
เป้าเป้า
ฟ้าว
พยายามจับต่ออีกครั้ง
ฮะ
หาแนวกินแรกนะครับพี่น้อง มุกป่า
โอ้แบตเตอรี่เหลือสองเปอร์เซ็นต์
เศร้าไรซะ
เบื้องนี้เลยพี่น้อง บรรยากาศ
ฝุ่นทึบ
เอาห้องฉัน
เออ
มีทางเอาไหมวะซัน
ฮะ
มันจะไปเอากางเกงเอาแน่ใดบ่มีทาง
เอาบ่ได้
บ่มีค่ะ
เอาไม่ได้ค่ะ
อยู่บ่คือมือก่อน
เปียกหมดแล้วค่ะพี่น้องคอย ทีมงานหากินหมาน
บ่ทักมาบอกเนาะ
หากินบ่หมาน ได้สองตัว แต่พอหีบบ่เนาะ ชีวิต นะคะหาอยากหากินพุ่น ผู้นั่งเฝ้าโทรศัพท์ก็นั่งอยู่ นี่แหละค่ะพี่น้องวิถีบ้านนาเฮา วันที่สองที่เรามันสิได้ทอหมู่บ้านบ่หมู่บ้านได้หน่อยๆนึง มื้อนี้ก็สิได้อีกบ่ไม่หีบนึง
รอดกับบ่ได้เด้เพราะว่า
อืม เบิ่งเด้อ เอายกยกยกลูกยก คือบ่แตกสวดให้แน่
บัดนี้มีแต่ผักสวน
มีแต่ผัก
มีแต่ผัก
เบิ่งที่ล่ะ โอ้
ปลามีแต่ปลา
หูมีแตะปานน่ะเนี่ยนี่ปลาหางแดงกันบ่
เขาไทย
มึงที่ล่ะ
ไอ้มาแต่จากโม่งเนี่ย
ฮะ
แต่มาแต่จากโม่งได้หลายแท้
มาวังไดหันวัง
ปลาม่วงวะเนี่ย
ปลามองบ่
มาวังสามสิบนาทีนี่ล่ะ
โอ้
มาได้หลายเด็ด
เบิ่งอะ เบิ่งนี่ล่ะที่หลังบ่ต้องมาตื้อข้าวซื้อกินเอา ซื้อ เออเบิ่งที่ล่ะพี่น้อง อ่อนซ้อนสะอ่อนน้ำเพิ่นเด้ อู้ได้หลายคัก
นี่ก็
น้ำมันยังมาหล่น
ใส่สอด น้ำมันยังบ่ล้น
ยังยังน้ำบ่ทันได้ซ้ำ
ใส่ อู้ย มันเลิศคัก
อันตัวนั่นตึกฟังนั่นน่ะ
บ่
มันสิถือหรือตึกกันเอาอัน
แก้วโอ้ยแก้วแก้ว
ว่าไปเหยียบ
เปลี่ยนทางค่ะพี่น้องเปลี่ยนทาง ลุ้นกันนะคะว่ามาดามจะสิได้บ่มื้อนี้ ว่าสิขอเสือน้ำข้าเจ้าอยู่ บ่ได้หลาย ลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งสอง
อาจจะบ่ขึ้น
อุ้ยได้อยู่
หลวดเด้อมันหลวด
ภารกิจบ่สำเร็จค่ะพี่น้อง ภารกิจบ่สำเร็จนะคะ บ่สำเร็จแล้ว
เอาเจ้ามา
ภารกิจบ่สำเร็จนะคะพี่น้องมื้อนี้ฝนตกห้ามแล้วนะคะ ตกห้ามข่อยเบิดแล้วพี่น้อง มื้อนี้แต่ปลาซิว นะคะปลาซิวกับปั่นได้สี่โตพี่น้องพอดีบ่ถึงหีบ <laughs> สั่งนนนะคะพี่น้องพูดพูดไล่สดก็ไล่สดพูดพี่น้องฝนตก
สูตรว่ากลางต้งเนี่ย
ขึ้นรถหนีฝนมาเจออีหยังมานี่นน
แกน
หนีฝนมาเจอเตนครับพี่น้องคุณแม่ซีรียัน ย่านถือกตอดกระบองนะคะหัวผมมันยังมอมี่อยู่ถ้าแตนตอดนี่ผมยังสิมอมี่หลายค่ะนะคะพี่น้อง ตึกสะดุงเอา ตึกสะดุงวันนี้วันนี้ถือว่าสำเร็จไหมน้องนนท์
สำเร็จนะ
สำเร็จบอสำเร็จหย่อนปลาซิวนะคะพี่น้อง แต่ป่าใหญ่บ่ได้ บ่ได้นะคะพี่น้องโอ้ย
ปลาใหญ่เขาจะไปซื้อหอยผู้ไอหอยพุ่มด้วยพี่น้อง
ฝนกับอะไร เออ นะคะแต่กับพ่อพ่อได้อูพ่อได้หมกอยู่นะคะพี่น้องวันนี้ ไม่ไม่ได้เยอะเนาะแต่ก็ได้โอเค นะคะพี่น้อง โอ้ย เลียนหนีฝนมันปิดประตูเขาแม่มันมาพอแตนพี่น้องเอ้ย กระเทย นะคะ โอเคค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องจูน Channel ด้วยนะคะ แล้วก็มาดามจูนสายลุยแฟนเพจนะคะ คลิปตึกสะดุ้งในครั้งนี้นะคะ แล้วก็พี่ซีรีส์ Channel ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
<coughs> แล้วก็ทีมงาน costume ของเฮานะคะน้องนนท์นะคะ
สวัสดีครับ
อืมผู้เริ่มต้นความคิดในการอยากตึกสะดุ้ง ไปแล้วนะคะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ไปแล้วค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ